สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนนะฮะกลับมาเจอกันวันนี้หายหน้าหายตาไปนานนะครับมีเพื่อนๆบางคนก็แซวๆกันมาว่าแหมคุณปุ้ยคุณหายจากช่องนี้ไปนานหลายวันเหลือเกินนะฮะไปทำอะไรอยู่นะครับขออภัยนะครับก็กลับมาแล้วนะครับเคลียร์เวลาได้เพราะว่าไปยุ่งๆอยู่กับ MotoGP แล้วก็ การงานในในเรื่องอื่นนะครับขอบคุณที่ยังคงให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอยู่เช่นเคยนะครับนานๆมาทีเนาะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องราวของเกมการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นล่าสุดนะครับที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตที่โปรตุเกสนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งของท่านเซอร์นะครับลูวิส แฮมิลตันนะที่สามารถที่จะคว้าชัยได้ตามคาดไหม ก็น่าจะตามคาดในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ความผิดหวังอีกครั้งหนึ่งของแม็กซ์ เวอร์สแต็ปเพ่นนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับถึงจะผิดหวังอย่างไรก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าก็ตามมาติดๆเราได้เห็นนะครับว่าเกมการแข่งขันอาจจะเปลี่ยนไปใน ที่ผ่านมาในหลายๆครั้งโดยเฉพาะในช่วงของรอบท้ายๆเนี่ยเรียกว่าลุ้นกันสนุกเหลือเกินนะฮะดังนั้นวันนี้ก็จะมาคุยถึงโมเมนต์ที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าทำไมมีการเข้า pit กันบ่อยจังทำไมเปลี่ยนยางทำไมความชุลมุนวุ่นวายนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงนักแข่งโดยรวมหลายๆคนหรอกนะทุกคน <laughs> ก็คงจะพูดถึงเฉพาะสิ่งหลักๆที่ที่มันเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ในตอนนี้คะแนนของท่านเซอร์ก็อาจจะขึ้นหน้าแม็กไปแค่ไม่กี่แต้มหรอกฮะทุกคน ขึ้นขึ้นหน้าไปไม่เยอะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าบอตาสทำได้ดีกว่านี้นะครับคือสามารถที่จะฉกชิงอันดับสองขึ้นมาได้เนี่ย แกลบคะแนนเนี่ยมันก็อาจจะพุ่งขึ้นไปกว่านี้หน่อยแต่บอตาสก็ถือว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับที่ที่พลาดไปในในตรงนั้น เอาเรามองเรื่องของชัยชนะของแฮมิลตันก่อนนะครับในในรอบนี้ทุกคนว่ามันมีส่วนตรงไหนบ้างนะครับที่ฉุดให้เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อีกครั้ง เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองว่าแหมเขาก็มีรถแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขายังไงมันก็ชนะแบบใสๆเห็นๆอยู่แล้ว อืมไอ้รถแรงกว่ามันมันก็น่าจะใช่นะฮะในในในส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะมองเห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไมทีม Mercedes เนี่ยอาจจะเสียเปรียบทีมอื่นอย่างเห็นได้ชัดเจนหรือเปล่าในส่วนของ กฎใหม่ในเรื่องของการควบคุมงบประมาณนะครับในกฎของโทเค็นต่างๆเนี่ย แต่ไปไปมาๆแล้ว อาจจะประมาณว่าสับขาหลอกให้ตายใจในช่วงแรกหรือเปล่าเพราะว่าพอช่วงระหว่างการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวมาร์คเอ่อเดี๋ยว Mercedes <laughs> ไม่ใช่มาร์คมาร์เกสนะเดี๋ยว Mercedes เนี่ยเขาก็จะก้าวกระโดดล้ำหน้าอีกทีมหนึ่งไปแบบว่าก้าวหนึ่งเสมอนะฮะเรียกว่าล้ำไปตลอดอ่ามันก็จะเป็นอีรอบนี้ตลอด อันนี้มันอาจจะเริ่มส่งสัญญาณตรงนี้มาหรือเปล่าฮะ ผมแอบคิดขำๆอยู่คนเดียวเพื่อนๆว่าการที่ในปอร์ติเมารอบนี้เนี่ยไป ไปตัดในเรื่องของ ระยะของ ดี อาร์ เอส เนี่ยย่อเข้ามานะครับ รู้สึกจะตัดออกจะตัดออกประมาณประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดถ้าพลาดขออภัยนะฮะ คือทำให้มันสั้นลงมันมันควรที่จะยาวยาวกว่านี้นะเอาเอาจริงๆเนี่ย ไปทำตรงนี้หรือเปล่าฮะก็เลยทำให้แม็กเองเนี่ยขณะว่าเปิด ดี อาร์ เอส หรือว่าอะไรเข้าไปก็ยังคงตามความแรงไม่ทันอาจจะรู้สึกเสียเปรียบด้วยอันนี้ผมอาจจะคิดมากไปนะ <laughs> ลองมาแลกเปลี่ยนกันได้นะฮะสนามนี้ก็มีการหั่น ระยะทางออกไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็ถือว่ามีผลไหม อืมไม่มากก็น้อยมันต้องมีบ้างแหละนะจริงๆแต่บางสนามก็มีการเพิ่มนะครับทุกคน บางสนามเนี่ยก็ก็มีการเพิ่มระยะเข้าไป อาจจะที่หั่นออกไปเนี่ยอาจจะมองว่ามันอาจจะอันตรายเกินไปหรือเปล่าเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าสนามอื่นเนี่ยมัน มันอาจจะไม่มีเนินมีอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะแต่ที่ปอร์ติเมาเนี่ยมันโอ้โหนะทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันจริงอยู่นะครับว่ามันอาจจะไม่มีไม่มีความร้ายแรงในการเฉี่ยวชนกันหนักๆเหมือนบางสนามนะครับแต่ถ้าถ้าเกิดมาแรงหมายถึงว่าถ้าเกิดไม่หั่นออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเนี่ยอาจจะกลัวนักแข่งเอารถไม่อยู่หรือเปล่า <laughs> ก็ว่ากันไปในส่วนนั้นนะครับ ก็มาเป็นมาในแบบนี้จริงๆเนี่ยจะบอกว่ากลยุทธ์ใครพลาด มันถึงได้ออกมาแบบนี้ผมว่าทุกคนเขาก็เขาก็ทำดีกันหมดแล้วล่ะแต่แผนแต่ละทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าหนึ่งนะฮะที่มันเห็นความแตกต่างก็คือเออเราได้เห็น RedBull เนี่ยเข้าพิทก่อน Mercedes อันนี้สนามล่าสุดทุกคนว่าเมื่อไหร่ฮะผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> น่าจะนานแล้วส่วนมากก็คือ RedBull เขาจะต้องรอดูรอดูเชิงก่อนนะฮะให้ Mercedes เนี่ยไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปก่อน เออแต่แต่คราวนี้ชิงเข้าไปก่อนนะครับในรอบในรอบที่ประมาณสามสิบ สามสิบสี่ สามสิบห้าประมาณนั้นใช่ฮะอ่าแม็กก็เข้าไป พอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็บอตาสก็เข้าไปตามแล้วแฮมิลตันก็ยื้อ อืมนะ ออกมาในในแบบนี้ ถ้าถามว่าสิ่งที่เป็นความผิดพลาดของทางสองทีมนี้ผมผมอาจจะคุยสองทีมนี้หลักๆนะครับทุกคนเพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งว่ากันนะ มันอาจจะเกิดเกิดความผิดพลาดจากนักแข่ง มันคำคำว่าความผิดพลาดมันไม่ได้หมายความว่านักแข่งเขาผิดพลาดเองนะครับคือเราอาจจะมองว่าผิดพลาดเพราะว่าคนอื่นแต่มีต่อตัวนักแข่งคนนั้นๆ ผมว่านักแข่งทั้งคู่ที่เป็นมือหนึ่งเนี่ยทำได้ดีสุดยอดแล้วนะฮะทั้งแฮมิลตันของ Mercedes แล้วก็ทั้งแม็กซ์ของ RedBull แต่ถ้าเป็นนักแข่งมือสองของทีมล่ะอันนี้มันเกิดข้อผิดพลาดครับ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากทางเซอร์จิโอเปเรสเนี่ย อันนี้ก็คือน่าเห็นใจอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าไปโดนนิกิต้ามาเซปินนะครับของทีมฮาร์สเนี่ยไปขวางลายไว้อยู่ช่วงหนึ่ง เลยทำให้ไปเสียเวลาอยู่ก็หลายวินาทีอยู่เหมือนกัน กรณีตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนทางมาเซปินจะโดนทำโทษฮะ จะโดนบวกเวลาเพิ่มเข้าไปห้า บางคนอาจจะแซวนะคือจะบวกเข้าไป สักห้าหรือไม่บวกเลยก็ไม่มีผลอะไรเลย <laughs> เออแล้วก็โดนตัดคะแนนไปด้วยนะครับหนึ่ง หนึ่งแต้มใช่ไหมฮะอ่าตัดคะแนน personal license เข้าไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแต้ม อันนี้ก็น่าโดนอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าเปเรสก็น่าจะหัวเสียอยู่นะครับในช่วงนั้นก็บ่นกันใหญ่อยู่ว่าโอ้โหนะคือถ้าเกิดว่าไม่โดนตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ต่อสู้เพื่อโพเดียมได้หรือเปล่ามันก็น่าคิดนะครับทุกคน น่าคิดอยู่นี่ก็คือสิ่งแรกที่มันเป็นความความผิดพลาด ที่ที่มันเกิดขึ้นกับทางทางเปเรสเขา แล้วกรณีที่สองก็คือเรื่องของการไปเปลี่ยนยาง อันนี้ทุกคนว่าผิดพลาดไหม อ่าการไปเปลี่ยนยางเอามาเอามาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะกดเวลาเอา fastest lap ไปเปลี่ยนยาง soft ออกมาใช่ไหมครับก็คือยื้อยาง medium มาเนี่ยโอ้โหประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการแข่งขัน ยื้อมาแต่ในตอนนั้นทีมผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับอาจจะมามองว่าเพื่อที่จะตัด ตัดแต้มของแฮมิลตัน อาจจะมองงั้นเพราะว่า ก่อนหน้านั้นแฮมิลตันเองก็ อาจจะได้อาจจะมีโอกาสได้ fastest lap อยู่หรือเปล่า อืมมันก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าแฮมิลตันก็ไม่ไม่ได้มียางที่พอที่จะทำ fastest lap ได้ แต่ถึงถึงตัวเองทำได้เนี่ยก็คือมันก็ มันมันก็ไม่ได้มีผลกับแม็กนะฮะเพราะว่าตัวเขาเองก็ทำได้เขาก็ได้บวกหนึ่งไปใช่ไหมล่ะฮะ ดังนั้นแม็กก็เอาบ้าง อ่าแม็กก็เอาบ้างในตอนนั้นแม็กก็เลยเข้าไปเอามาเอ่อเอายาง soft มากด แต่ก็เหมือนบุญมีแต่กรรมบังฮะ พอไปเอาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือตัวเองก็ไปเกิน track limit ก็เลยทำให้ กด fastest lap มาจริงฮะแต่สุดท้ายก็ก็ไม่ได้ไงโดน cancel ไปแล้วคนที่ได้กลายเป็นวอลเตอรี่บอตัส อ่านะครับนี่ก็คือความชุลมุนวุ่นวาย เลยทำให้ จากที่จะได้บวกหนึ่งเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าเสียหนึ่งไปนะฮะแต่ก็ไม่มีผลอะไรกับแฮมนะครับแฮมก็ไม่ได้ fastest lap อยู่ดีแต่ก็ได้ยี่สิบห้าแต้มหรูๆไปติดไป นั่นก็คือเป็นเป็นความชุลมุนวุ่นวายในช่วงในช่วงท้ายเกม แต่เกมการแข่งขันเนี่ยมันก็อาจจะสนุกมากยิ่งขึ้นตรงที่ว่าเซอร์จิโอเปเรสมีส่วนร่วมในเกมมากขึ้นฮะ อ่าก็คือแฟนๆของ RedBull เนี่ยอาจจะรู้สึกผิดหวังใน ในสอง race ที่ผ่านมาใช่ไหมครับว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะเรียกว่าสร้างความปั่นป่วนให้หัวแถวบ้างสำหรับเปเรสแต่คราวนี้ก็ถือว่าอ่ะก็มีส่วนร่วมในในในเกมระดับระดับแถวหน้าอยู่พอสมควรแม้ว่าอาจจะไม่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะมากดดันในช่วงแรกก็ตามนะครับแต่มันก็ มีความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแต่ตัวเองก็มามามาเจอความผิดพลาดจากคนอื่นเข้ามาแทรกมันก็มันน่าน่าเห็นใจ RedBull น่าเห็นใจเปเรสในส่วนนี้แหละ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นความผิดพลาดที่มันเอื้อให้เปเรสขึ้นมาก็คือบอตัสนะฮะ บอตัสเนี่ยไปใช้เวลาเยอะเกินไปหน่อยนะฮะในการเข้าไปเปลี่ยนยางรอบนั้นรู้สึกว่า ประมาณสักสี่ สี่วินาทีเนี่ยโอ้โหนะจุดสี่วินาทีมันมันก็มีมีผลเยอะนะฮะ คือคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะทำเวลาในการเข้า pit เนี่ยในตอนตอนนั้นเนี่ยประมาณ รู้สึกว่าคนที่ทำเร็วที่สุดก็ยังคงเป็น RedBull อยู่ใช่ไหมประมาณเกือบเกือบสองวิใช่ไหมฮะตอนนั้นเข้า pit ไปเนี่ยเกือบเกือบสองวิแต่เหมือนบอตัสจะจัดมา เกือบเกือบสี่วิฮะประมาณ สามจุดหก สามจุดเจ็ด สามจุดกว่าๆประมาณนั้นน่ะเห็นไหมฮะพอออกมาเสร็จปุ๊บก็โอ้โหนะ เจอเลยฮะ นี่ก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่ายังคงเป็นหนึ่งในไม้ตายที่ RedBull เขายังคงทำได้สม่ำเสมอนะครับในการความเร็วในการเข้าไปเปลี่ยนยางในการเข้าพิทเนี่ย นะดังนั้นก็ ต้องมาแก้ไขนะฮะพิทของ Mercedes เนี่ยโดน โดนเขาเรียกว่านะมันไม่ใช่การวางยาหรอกแซวๆกัน เรียกว่ามันเป็นปัญหาความผิดพลาดที่ยังยังคงให้เห็นได้สม่ำเสมออยู่ครับเมื่อเมื่อไปเทียบกับ RedBull เรื่องของความความล่าช้าในการเปลี่ยนเรื่องของปัญหาต่างๆนะฮะ อ่ะนี่ก็คือมันเป็นบทสรุปนะครับของทางสองทีมนะฮะที่เป็นทีมชั้นนำที่ได้ต่อสู้กันอยู่ทีนี้ถ้าไปมองถึงคนอื่นๆกันบ้างนะฮะเซบาสเตียนเวทเทล Aston Martin ความเปลี่ยนแปลงในทีมนี้เราได้เห็นนะฮะว่ามีแพ็กเกจใหม่นะครับที่เอาให้รถของแรนสโตรเนี่ย แต่มันกลายเป็นว่าแรนสโตรเองก็ไม่ได้ว่าโชว์ผลงานอะไรกับแพ็กเกจใหม่เลยแต่กลายเป็นว่าคนที่แพ็กเกจเก่าอย่างเวทเทลต่างหากนะครับที่ ที่ยังคง ดูเหมือนคืออาจจะบอกว่าระหว่างใส่กับไม่ใส่เนี่ยก็เหมือนไม่ต่างกัน อ่าดังนั้นเป็นงานยากของ Aston Martin แล้วครับทุกคนที่เรียกว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรเพราะว่าก่อนที่จะลงแข่งเราอาจจะมองนะครับว่าเอ๊การอัปเดตแพ็กเกจใหม่เนี่ยทำไมไม่ไปเอาให้กับคนที่ผลงานน่าเป็นห่วงอย่างเซฟ มันก็ตาม หลักตามตามหลักนะฮะก็คือเขาจะต้องให้คนที่อันดับที่ดีกว่าอยู่แล้วคนที่จะมีโอกาสได้อัปเกรดชิ้นส่วนใหม่ใช่ไหมฮะผมเข้าใจว่าเวทเทลเองก็น่าจะได้รับแพ็กเกจตัวนี้ในอีก race ต่อไปหรือเปล่าหรือว่า อาจจะอาจจะทันสนามหน้าไหมไม่แน่ใจนะฮะ ดังนั้นวันนี้เอาให้แรนสโตรนะครับพอเอาให้เสร็จปุ๊บกลายเป็นสโตรเองก็เห็นไหมผลงาน มันก็เลยทำให้น่าจะน่าปวดหัวเหมือนกันนะครับสำหรับ ทางทีมงานของ Aston Martin ว่าเอ๊ะ ระหว่างอัพกับไม่อัพเนี่ยมันไม่เห็นที่จะมีผลต่างอะไรกันเลย อาจจะเอาแบบไหนฮะในในตอนนี้แบบนี้จะอัพให้เซฟเนี่ยเซฟเขาจะอยากจะได้อยู่ไหม <laughs> ก็ยังคงได้รับความ ได้รับปัญหาพอสมควรนั่นแหละเหมือนกับที่หลายๆคนหลายๆท่านวิเคราะห์มานะครับว่า ทีมที่ใช้เครื่องยนต์ของ Mercedes เนี่ยยังคงจะต้องเจอปัญหาเยอะอยู่ในเรื่องของกฎต่างๆ แต่ Mercedes ทีมใหญ่นะครับเขาอาจจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าเขามีความพร้อมในเรื่องของทีมงานในส่วนของตรงนี้ดังนั้น Aston Martin จะไปบอกว่าเดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้เหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่ใช่งานง่ายนะฮะก็คงจะต้องงมเข็มกันต่อไปละทีนี้ แล้วก็เป็นในส่วนของ Ferrari นะครับ Ferrari เองเอาจริงๆนะ ก็ยังคงอยู่ในมาตรฐานเดิมที่พวกเขาทำได้แหละฮะ ยังคงไม่สามารถที่จะพาตัวเองขึ้นมาลุ้นหัวแถว กลายเป็นว่าคู่แข่งจริงๆของ Ferrari เราอย่าไปมองถึง RedBull เราอย่าไปมองถึง Mercedes เลยฮะ ต้องมองมองถึงค่ายค่ายส้มดีกว่าฮะค่ายส้มค่ายเหลืองนะครับ McLaren ของแรนโดนอริสของริคาร์โดดีกว่า นี่น่าจะเป็นคู่แข่งจริงๆแหละฮะ ที่จะต้องแบบว่าต่อสู้เพื่อที่จะแบบว่าไปหาโพเดียม ก็คือส่วนแบ่งจากโพเดียมที่มันตกหล่นมาระหว่าง RedBull กับทาง Mercedes เขาเนี่ย ถ้าเหลือก็คงต้องเหลือให้ทีมนี้แหละ เราได้เห็นนะครับว่ามันยังคง มีปัญหาหลายอย่างอยู่ที่ Ferrari เขาไม่ลงตัวนะครับทุกคนจริงอยู่นะฮะว่าสนามนี้อาจจะมีทางตรงที่ค่อนข้างที่จะยาวอยู่ บางคนอาจจะบอกว่าน่าจะเข้าทาง Ferrari ไหมเพราะว่าทางตรงเหมือนจะกลับมาดี แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ายังคงยังคงลุ้นยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ในแถวหน้าสำหรับทั้งเลอแคลร์เองหรือว่าจะเป็นคาร์ลอสไซเองนะครับ แล้วก็อัลพีนเป็นไงฮะอัลพีน ฟอร์นันโดอาลองโซฮะ โอ้นะก็ให้กำลังใจพี่โซ่กันต่อไปนะครับ ก็เจอน้องๆเจอหลานๆเนี่ยแซงกันไป แต่ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ที่เรียกว่าดีนะฮะดีดีอยู่ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายหรอก ให้คำว่าพอใช้เนี่ยประเมินความสามารถว่าให้คำว่าพอใช้น่าจะโอเคครับสำหรับอลองโซนะกับเวลาที่ได้ ก็ต้องเข้าใจเขาละฮะนักแข่งที่หายไปนานคุณจะเก่งคุณจะอะไรมาขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่นักแข่งรุ่นน้องทุกวันนี้ โผล่ขึ้นมาเนี่ยหลายๆ คนก็ยังคงแรงนะครับ อย่างแรนโดนอริสเนี่ยเราเราได้เห็นนะครับว่านักแข่งคนนี้ก็ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อย่างชัดเจน ดังนั้นมันก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่อดีตแชมป์โลกสองสมัยอย่างอลอนโซเนี่ย เรียกว่าจะกลับมาต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ ในตอนนี้เป้าหมายของเขาของอัลพีนเนี่ยผมว่าต่อสู้เพื่อกลางตารางน่าจะเหมาะสมกว่านะครับสำหรับทีมนี้ แล้วก็เป็นที่น้องใหม่ละฮะเป็นยังไงฮะน้องใหม่ น้องใหม่สามคนที่โผล่เข้ามานะครับทั้งยูกิซูโนดะของอัลฟาทอรี่นะครับแล้วก็สองหนุ่มจากทีมฮาร์ททั้งชูมาเกอร์แล้วก็มาเซปิน อืมทั้งซูโนดะก็ เริ่มที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า คนที่มีประสบการณ์สูงกว่าอย่างแกสลี่เนี่ยโอเคแน่นอนนะคนที่อยู่ก่อนเนี่ยก็ย่อมที่จะมาดีไปกว่านั้น ซูโนดะอาจจะร้อนแรงนะครับในช่วงแรกๆนะฮะเพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่เข้ายังไม่เข้าที่เข้าทางอยู่ แต่พอมาในในตรงนี้เราเราได้เห็นชัดเจนนะครับว่าประสบการณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ ไอ้สิ่งนี้มันก็คงจะจะ เรียกว่าต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับสำหรับนักแข่งหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นในเวที เอฟวัน ในตอนนี้ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าแหม ก็ไม่เป็นไรหรอกแบ็คยังเหนียวอยู่อืม ก็น่าจะใช่ฮะแบ็คยังเหนียว แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในปีหน้าเนี่ย ก็คือมันอาจจะเปลี่ยนไปในเรื่องของ Honda ปีนี้ก็คือใช้เครื่องยนต์ Honda นะครับในเป็นปีสุดท้าย แต่ปีหน้าเนี่ย Honda เนี่ยก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าคืออาจจะจับมือนะแต่ใช้เครื่องยนต์อยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในทีมมันก็เปลี่ยนไป ดังนั้นซูโดดาก็ไม่แน่เหมือนกันละฮะแบ็คเหนียวก็อาจจะเหนียวแค่ในปีนี้แหละแต่ปีหน้าจะเหนียวหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าฟอร์มยังคงจะอาจจะขาดๆเกินๆอยู่นะดังนั้นก็ลุ้นกันต่อไปสำหรับใครที่เชียร์นักแข่งหนึ่งเดียวของเอเชียในตอนนี้กันอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าไม่เรียกฟอร์มอันหวือหวาในช่วงแรกๆเนี่ยกลับมาได้เนี่ยผมว่าปีปีหน้าเนี่ยก็อาจจะได้ อาจจะได้ลุ้นน้องเล็กอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> อเล็กอัลบอนอังสุซิงของเรา แล้วก็ฮาร์ดเป็นไงฮะนี่น่าจะเป็น เป็นประสบการณ์อันเลวร้ายครั้งหนึ่งของมาเซปินนะฮะก็ไม่รู้จะเลวร้ายไปถึงไหนนะครับเมื่อเจอเพื่อนนอกรอบครับ <laughs> คือเจอเพื่อนร่วมทีมนอกรอบนี่มันมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะจริงๆ ถ้าเจอคนอื่นเขานอกรอบก็ว่าไปอย่างฮะใช่ไหมว่าประสบการณ์ยังยังยังไม่สูงนักเนี่ยแต่คราวนี้มิกชูมาเกอร์ก็เรียกว่าพาตัวเองเนี่ยไปไล่บี้กับพี่ๆน้าๆหลายครั้งเราได้เห็นใช่ไหมฮะจริงอยู่ครับว่าเขาไม่ได้ติดหนึ่งในสิบจริงอยู่เขาไม่ได้คะแนนหรอกนะ แต่เขาก็ไล่จ่อไล่จี้นักบิดอ่าไม่ใช่ขอไปนักแข่งสินักแข่งหลายๆคนเนี่ยอยู่ในหลายรอบอยู่เหมือนกันใช่ไหมที่สำคัญกว่านั้นก็คือเขาเร็วกว่ามาเซปินตั้ง หนึ่งรอบ เอาละสิฮะทุกคนในตอนนี้ กระแสที่แบบว่าอืม ก็คงจะถาโถมเข้ามาสู่นักแข่งพ่อรวยคนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะฮะ ก็คือการที่ไปขวางเปเรสนั่นก็ย่ำแย่พอควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเจอในส่วนของเอ่อเวลาที่มันออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหคือก็ขึ้นมาพร้อมกันนะมันไม่มีใครเหนือกว่ากันมากหรอกระหว่างตัวเขากับตัวมิกชูมัเกอร์เนี่ยแต่แต่เจอเพื่อนร่วมทีมทิ้งห่างไปตั้งหนึ่งรอบขนาดนี้เอาสิฮะ จะเป็นอย่างไร หลายๆคนก็บอกว่าโอ้ยออกไปเถอะนะอย่าอย่าอยู่เลยน่าจะมีคนที่มีศักยภาพดีกว่านี้ขึ้นมา เรียกว่ามันไปตัดโอกาสนักแข่งหลายๆคนนะครับสำหรับนิกิต้ามาเซปินเนี่ย เฮ้ออ่ะว่ากันต่อไปนะครับเงินเนาะเงินเงินหนาสักอย่างก็มีเก้าอี้นะพื้นที่ก็สามารถที่จะซื้อเอาได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ ต้องยอมรับนะครับในฟอร์มูล่าวันในในยุคนี้นะทุกคนโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องที่นำมาฝากนำมาคุยกันพอให้หายคิดถึงกันบ้างขาดขาดเกินเกินอย่างไรขออภัยเพื่อนๆนะครับไม่ครบไม่จบนักแข่งในทุกคนก็ ไปเพิ่มไปเสริมกันในคอมเมนต์ได้เช่นเคยผมมีปัญหานะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้พื้นที่ท้ายคลิปประมาณสองนาทีนะครับในการระบายหน่อย ผมมีปัญหาในการทำ เอฟวัน ครับก็คือผมไม่สามารถที่จะจัดการในการทำคลิปก็ตัดต่อเห็นผมพูดอยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบกว่านาทียี่สิบนาทีเนี่ยกระบวนการทำมันยาวนานมากครับทุกคนประมาณสามชั่วโมงเลยทีเดียวครับในการทำคลิป ดังนั้นเป็นจะเป็นอย่างนี้ดีไหมครับผมอาจจะมาเจอกับเพื่อนๆ เอฟวัน เนี่ยในรูปแบบของการจัดรายการแบบสดๆดีไหมเพื่อร่นระยะเวลาในการทำงานของผมครับ เพราะว่าผมก็ทำคอนเทนต์คลิปเนี่ยหลายช่องฮะโดยเฉพาะใน MotoGP เนี่ยกลับมาทำสอง สองคลิปต่อวัน ดังนั้นถ้าพ่วง เอฟวัน เข้าไปอีกเนี่ยผมแทบจะไม่มีโอกาสได้ไป ดูแลงานด้านอื่นกันเต็มที่สักเท่าไหร่มันเลยเกิดปัญหานี่คือเหตุผลทำไมผมหายไปฮะเพื่อนๆทุกคนครับ ดังนั้นผมก็เลยมานั่งคิดคำนวณเอ๊ะมันจะมีวิธีอย่างไรนะที่จะให้ทำงานในช่อง เอฟวัน ได้ดีขึ้นผมก็ติดตามการแข่งขันตลอดแหละครับทุกคนติดตามข่าวสารตลอดเลยฮะ เพราะว่ามันก็เป็นแหล่งเดียวกันกับข่าวสารจากช่อง MotoGP เหมือนกันแต่ผมไม่สะดวกไม่มีเวลามากพอที่จะเจอเพื่อนๆในการทำคลิปเท่านั้นเองดังนั้นก็เสนอความคิดเห็นชี้แนะกันมาหน่อยนะครับว่าถ้าผมมาเน้นการจัดรายการสดๆนี่จะเป็นอย่างไรฮะ ก็คือจะมาเจอกับทุกคนบ่อยขึ้นแต่ไม่ใช่รูปแบบรายการคลิปแบบนี้แต่ปันเป็นเป็นแบบสดๆแต่มันก็ไม่ต่างกันมากหรอกผมก็ยังมาคงมานั่งอยู่ในมุมนี้แหละนะฮะอ่าหรือบางทีผมอาจจะไปนั่งอยู่ในสวนหน้าบ้านอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็คุยกันเผลอๆอาจจะเป็นการดีด้วยซ้ำหรือเปล่าอาจจะเจอได้คุยกับเพื่อนๆสดๆณตอนนั้นเลยอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองทำรูปแบบนี้เอาสักประมาณสัก สองสาม วันข้างหน้านะครับยังไงก็รบกวนเพื่อนๆมาชี้แนะกันด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยเป็นห่วงเป็นใยทุกคนสวัสดีครับ